สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่องโทเร channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำละครนะคะ จะเป็นละครอะไรนั้น ไปติดตามเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
โอ๊ย
โอ๊ยเบื่อจังเลย เบื่อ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 มากเลยอะ มีสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่า เนย เบื่อเป็นพิเศษ เบื่อจังเลย ฉันไม่คิดว่าฉันจะอยู่คนเดียวแบบนี้ พี่เนยเป็นไรเหรอ โมบายเดินมา เปล่า พี่ก็แค่เครียดน่ะ ช่วงนี้อะไม่รู้ว่าเป็นอะไร อดเอาพี่เนย เครียดอะไรอ่ะ
บ่เกี่ยวเด้อ
ก็เครียด ช่วงนี้เครียดหนักอ่ะ ไม่อยากคุยกับใครช่วงนี้ โอ๊ยพี่เนยอดเอา เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ โมบายเป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน ขอบคุณนะโมบายที่เป็นกำลังใจให้พี่อะ แต่ว่าพี่ไม่มีอะไรสู้ต่อไปหรอกนะ ทนเอาหน่อยพี่เนย งั้นโมบายไม่ยุ่งด้วยละ กลับห้องดีกว่า โมบายจะเดินกลับห้อง ไม่สนเนย เนยเครียด จนไม่พูดกับใครเลย แม้แต่โมบายก็ไม่พูดด้วย วันหนึ่งเนยเบื่อ จนไปเคาะประตูชวนโมบายไปเที่ยว โมบาย อยู่ไหมอะ อะไรเหรอพี่เนย ไปเที่ยวกัน เอ๊ะ เที่ยวอะไรอะ ไป พอที่จะชวนโมบายไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งอะนี่ว่าอร่อยมากเลยนะ เนยบอกว่าเครียดไง หายเครียดแล้ว โอเค ไปก็ไปป่ะ หนึ่งก็ขับรถพาโมบาย มา ร้านอาหารแห่งหนึ่ง อาหารที่นั่น อร่อยมาก เนยจะไปสั่งอาหารทันที แม่ค้าจ๊ะสั่งอาหารหน่อย เอ้ย สั่งอาหารหน่อยจ้า เอาอะไรดีจ๊ะ เอา ผัดกะเพราหนึ่ง ผัดกะเพรากุ้งหนึ่งจ้า ส่วนหนูค่ะเป็น
หนูกินผัดกะเพราหมูสับใส่ปลิ้งไก่แล้วก็ส้มตำปูปลา
ผัด
ของหวาน
ของหนูเป็น
ไต้หวันนี้นะจ๊ะ
ข้าวผัดปูหนึ่งจ้ะโอเคจ้าไปนั่งรอเลยจ้ะรอสักครู่นะจ้าค่ะ โมบายว่าแต่ โมบายจะยอมรับพี่หรือเปล่า อะไรหรอพี่เนย ไม่มีอะไรหรอก ก็เป็นแค่พี่น้องกันไม่ได้เป็นแฟนกันสักหน่อย โหพี่เนยโมบายก็ไม่อยากพร้อมมีแฟนหรอกนะ เออแล้วแต่แกแล้วกัน อาหารมาแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ เอากินกิน อร่อย
ไม่มีใครรู้หรอกว่าพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
อิ่มละ จ่ายเงินจ้ะแม่ค้าจ้า ทั้งหมด 42,540 บาทจ้ะ นี่ค่ะแม่ค้า ขอบคุณจ้า ปาปาปาเกปามาวายขึ้นรถขึ้นรถค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว ลงลงลงกับห้องกับห้อง ค่ะ เนยกับโมบายก็แยกห้องกัน แล้วก็เข้าห้องของตัวเองไป จบไปแล้วค่ะฝากกดติดตามช่องบูเล channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย